เอ็งจำข้าไว้แผ่เมตตาอย่าชักช้าสวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้มาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณดาภรรยาของเฮียอู โยมอุปถากคนหนึ่งของหลวงปู่ ก็ได้เกร็ดเล็กๆน้อยๆในมุมที่ บางคนอาจจะมองข้ามไปจึงนำมาเล่าสู่กันฟังคุณดาเล่าอานิสงส์ ของบทพุทธังอนันตังบทแผ่เมตตาที่หลวงปู่ดูสอน บทเต็มๆคือพุทธังอนันตัง ธัมมังจักวาลัง สังฆังนิพพานปัจจโยโหตุ ว่าเธอได้ใช้เป็นประจำ และก็สังเกตมันได้ผลมาก หลายครั้งที่ต้องเจอเหตุการณ์ที่สุนัขดุดุ จะมากัดเธอเธอก็ตั้งจิตแผ่เมตตาโดยว่าพุทธังอนันตังสุนัขนั้นก็กลับเป็นมิตรกระดิกหางให้ เธอยังกล่าวเล่าว่าหลวงปู่ดูเคยกำชับเธอว่า เวลามีใครมาขอส่วนบุญ จะมามัวอธิษฐาน อิมินาปุญญกรรมเมนะ บทกรวดน้ำใหญ่มันจะไม่ทันกิน เพราะบางดวงจิตเขาก็มีเวลาประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นอันนี้ไปสอดของกับคำหลวงปู่หรือสีลิงดำสอนหรือพระราชพรหมยานที่ท่านก็พูดสอนไว้ในทำนองเดียวกัน ท่านสอนให้ตระหนักว่าบางครั้ง ดวงวิญญาณเขาก็แอบหนีหรือขออนุญาตนายนายนิรยมบาลมาโมทนาบุญจากญาติหรือคนที่สามารถจะส่งเคราะห์เขาได้ เพียงแค่ชั่วระยะหนึ่งสั้นๆไม่มากนักหากเรามัวแต่สวดบทกรวดน้ำใหญ่ตั้งแต่ให้คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์เทพที่ดูแล พระอาทิตย์พระจันทร์ญาติมิตรศัตรูก็หมดเวลาพอดีเขาต้องกลับไปถูกจองจำ ชนิดกลับไปมือเปล่าอย่างน่าสงสาร คุณดาจึงบอกว่าบทพุทธังอนันตังนี้หลวงปู่ดูตั้งใจให้มันสั้น เพื่อให้มันทันกับเหตุการณ์ต่างๆเฉพาะหน้าเอาไว้เหตุการณ์ปกติไม่มีอะไรเราค่อยว่าบทกรวดน้ำใหญ่ตามแบบเขา ซึ่งนิยมสวดกันหลังทำวัดเย็น ลูกศิษย์หลวงปู่บางคนเล่าว่าพอได้กลิ่นสาบสาง ชนิดที่มักได้กินอยู่คนเดียว คนใกล้เคียงก็ไม่ได้กลิ่นนั้นด้วย โดยไม่รู้สาเหตุว่ากลิ่นนั้นมาจากไหน ก็มักตั้งจิต ก็มักจะตั้งจิตเจตนาไปที่ ต้นแหล่งที่มาของกลิ่น แล้วก็แผ่เมตตาคือ พุทธังอนันตังในทันที เรียกว่าปลอดภัยไว้ก่อน ไม่เสียหายอะไร นี่แหละจึงว่าแผ่เมตตาในยามคับขัน ต้องทำให้เร็ว ให้ทันการ ซึ่งนอกจากวิญญาณเขาจะได้รับส่วนบุญโดยตรงแล้ว เรา เราเองก็จะคุ้นเคยกับการเจริญสติ ตั้งสติ และระลึกนึกถึงพระได้อย่างรวดเร็วอัตโนมัติจนกลายเป็นนิสัยอีกด้วย
ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับ สุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจ พระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ